สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ วันนี้มาไหลมองโดนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ปลากับบ่หลายครับ ปลา แทบสิบ่มีเลยพี่น้องเหือกับว่างครับมื้อนี้ บ่มีเหือออกจากลำครับมื้อนี้ครับมีบ่าวดอนลำเดียวครับ มาเสียงโศกพี่น้องเพื่อหมานครับ โอ้ทุนมองเขาครับไหลอยู่กลางแม่น้ำแปรประเทศลาวครับ เอามองสามสั้นลงครับ18 12หัวครับนี่พี่น้องมองครับตื่นๆครับ เม็ด20ครับพี่น้องคมดึกครับ น้ำช่วงนี้ก็ลงครับพี่น้อง น้ำก็ใสครับน้ำครับ ใสปานน้ำทะเลครับ ว่านนี้ก็ คือสีฝนสีลมครับฟ้าเหลื่อมมากครับก็เงียบไปครับ แต่ว่าพายุสิมาพี่น้องเอ้ยพายุฤดูร้อนครับเป็นตาย่านครับช่วงนี้ครับ อ๋อพี่น้องค่อยมาลุ้นน้ำบ่าวดอนครับบ่าวดอนสาวขึ้นเฮือครับ ไปครับพี่น้องได้เวลาเสี่ยงโชคครับ เบิ่งน้ำบ่าวดอนครับสิได้ยักตัวบ่ครับรอบนี้ครับ มัน มันเนาะนี่เนาะ บ่มีจักตัวบ่ เงียบแท้ โอ้ก้อนขี้หิน ว่ามันหนักป่าพี่น้องก้อนขี้หิน ว่ามันป่าใหญ่เว้ย นี่บัดนี้ คือบ่มีวะ เป็นจักตัวเลยโอ้พี่น้องปลาเสือ ปลาเสือมาอีกแล้วพี่น้อง ปลาเสือพี่น้อง ปลาเสือปลาเสือ ตัวที่สองพี่น้องปีนี้ ปลาเสือครับ ไปเลี้ยงครับปลาเสือครับ อีกนอกบ่นี่ ปลาเสียปลาเสีย นี่อีกปะเนาะ ใหญ่ๆบ่มาติดให้เลยเนาะ ยังบ่นี่ โอ้โธ่เป็นยังนอกบ่นี่ มันปลาใหญ่ อีกแล้ว ยังบ่นี่ โอ้ผัก สลัดบ่นี่ มีปลาตัวเลย มาแล้วพี่น้องปลาเสือมีแต่ปลาเสือบัดนี้โอ้ยหลุดอีกแล้ว พี่น้องมีแต่ปลาเสือ ผิดมาสองตัวหลุดอีกตัวนึงพี่น้อง มีแต่ปลาเสือเนี่ยบัดนี้ พี่น้องตัวที่สอง โอ้มันยังบัดนี้ ค้อนค้อน โอ้พี่น้องได้แล้วบัดนี้ปลาปัก ปลาปักปลาปัก น้องปลาปัก อีกบ่อีกบ่ โอ้พี่น้องโอ้โหขึ้นมาเร็วพี่น้องสองตัวสองตัวพุ่นนะ สองตัวสองตัว ปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยน ปลาเปลี่ยนพี่น้องปลาเปลี่ยน ได้ปิ้งแล้วพี่น้องได้ปิ้งแล้ว สองตัวพุ่นนะ ปลาเปลี่ยนพี่น้อง อีกตัวนึงหลุดพอดี ได้สี่หาตัวแล้วพี่น้องได้ใกล้ได้ปิ้งแล้ว มีอีกบ่น้อ ยังอีกอยู่พี่น้องยังอีกอยู่ มีมาเพิ่มบ่ เพิ่มอีกบ่น้อนี่เนาะ โอ้ เดี๋ยวสิบัดนี้ ว่ายังวะ หนักแท้ ก้อนขี้หิน โอ้บ่ แต่ก้อนขี้หิน เบิดพอดี แล้วพี่น้อง เบิ่งผลงานพี่น้อง โอ้ เสียดายปลาเสืออีกตัวหนึ่งครับ หลุดซ้ำ นี่ครับ สี่ตัวพี่น้อง ปลาเสือสองตัว นี่ปลาเสือครับ ลายคือเสือกับการคือเสือเลยพี่น้อง นี่ งานครับ ข้างหน้าเพิ่นกำลังซิดเบ็ดอยู่พี่น้อง พู้นเฮือเพิ่นครับ เรือเพิ่นกำลังซิดเบ็ดครับ อยู่ก้อนหินใหญ่ครับ อยู่นี่มีก้อนหินใหญ่พี่น้อง กู้ซาบ่ได้ขาดครับนี่ครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ คลิปหาปลาน้ำโขงครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ